นัดพบนายกกอล์ฟ
Vlog.
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนัดพบนายกกอล์ฟกับผมนายกกอล์ฟเฉลิมชัยจันแตง นายกเทศมนตรีตำบลสหกรณ์นิคมวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับระบบประปาอีกสองประเภทนะครับระบบ ประปาป๊อกแท้งและระบบประปาบาดาลถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับ นอกจากระบบประปาหลักนะครับที่เราได้ รับชมกันไปแล้วนะครับทางเทศบาลตำบลสหกรณ์นิคมเนี่ยเรายังมีระบบปอกแท้งอยู่อีกสองจุดนะครับด้วยกัน นะครับซึ่งออกแบบมาเพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่เฉพาะที่มีความจำเป็นและอยู่ห่างจากระบบหลักนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าระบบปอกแท้งจุดที่หนึ่งนะฮะ บริเวณศาลาประชาคมหมู่ที่สี่นะครับจุดนี้นะครับน้ำดิบจะถูกดึงมาจากฝายกจสิบสองนะครับเข้าสู่แทงน้ำนะครับก่อนจะเข้าสู่ระบบถังกรองนะครับซึ่งประกอบไปด้วยถ่านเรซินและหินกรวดหลายขนาดนะครับหลังจากผ่านการกรองน้ำแล้วน้ำจะไหลเข้าสู่ถังพัก และจากนั้นนะครับน้ำก็จะสูบขึ้นหอถังสูงนะครับเพื่อส่งจ่ายให้กับชาวบ้านในซอยหนึ่งไร่ นะครับถึงซอยสี่ไร่นะครับรวมประมาณห้าสิบหลังคาเรือนนะครับตามผมมาเลย
สวัสดีครับนายก
ครับสวัสดีครับอาจเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนายกก็คือน้ำเพียงพอ ต่อการผลิตและการจ่ายชาวบ้านคือน้ำเรามาจากกจสิบสอง เพื่อเพื่อผลิตแล้วก็ส่งให้ชาวบ้านซอยหนึ่งไร่ถึงซอยสี่ไร่ครับผม ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับปริมาณปริมาณน้ำเพียงพอไหม
ตอนนี้คุยเพียงพอครับผม
อืมครับ
น้ำเพียงพอมากตอนนี้ ครับ อันนี้จะเป็นสารของเรามีอยู่สามตัวก็คือ ตัวนี้คือคลอรีน แล้วก็โซดาแอชแล้วก็แพ็ค คือเป็นสารที่เราดูดน้ำดิบขึ้นมา เพื่อ feed เข้าไปเพื่อ อ่าเข้าถังน้ำดิบเพื่อพวก ฆ่าเชื้อพวกอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ
อ่าก็คือจำนวนสารที่มีอยู่ก็ตอนนี้ก็ยังเพียงพออยู่ ตัวนี้เป็นคลอรีน
ครับ
ครับผม
การเตรียมสารเนี่ยเราต้องเตรียมให้เพียงพอกับช่วงฤดูฝนเนาะเพราะว่าน้ำเนี่ยเราใช้จากฝายกจสิบสองนะครับบางครั้งปริมาณน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยน้ำมันค่อนข้างขุ่นนะครับเพราะฉะนั้นการเติมเรื่องสารเคมีเนี่ย เพื่อรองรับกับหน้าฝนเนี่ยมันสำคัญมากนะครับยังไงผมฝากดูเรื่องนี้นะครับเพื่อให้ชาวบ้านได้น้ำที่มีคุณภาพนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ตรงนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับอยู่บริเวณหลังโรงเรียนบ้านดินโสครับแหล่งน้ำดิบเนี่ยจะมาจากสระน้ำของโรงเรียน ก่อนจะเข้าสู่ระบบกรองในลักษณะเดียวกันนะครับและจะจ่ายน้ำให้กับชุมชนที่อยู่หลังโรงเรียนบ้านดินโสประมาณห้าสิบครัวเรือนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ระบบบาดาลของเทศบาลครับ ปัจจุบันเนี่ยระบบน้ำบาดาลนะครับยุมีกันอยู่ทั้งหมดนะครับสี่จุดนะครับที่ทำหน้าที่เสริมระบบน้ำให้ทั่วถึงและครอบคลุม ทุกพื้นที่ของเรานะครับเริ่มจากจุดแรกนะครับ บริเวณดงยางหลังศาลาประชาคมหมู่ที่หนึ่งนะฮะ ระบบนี้นะฮะจะใช้บาดาลนะครับในการสูบน้ำนะครับแต่ในช่วงหน้าแล้งเนี่ย เรามักจะพบเจอปัญหาน้ำใต้ดินเนี่ยน้อยลงครับเราจึงนำระบบจากจุดที่สองเนี่ยฮะคือน้ำตกลอยช้างเผือกมาช่วยเสริมการผลิตน้ำนะครับโดยระบบนี้ เราร่วมกันจ่ายน้ำเนี่ยให้กับประชาชนเนี่ยราวๆสามร้อยหลังคาเรือน ต่อมานะครับอ่านี่คือจุดที่สามครับตั้งอยู่บริเวณซอยสระอ่องนะครับระบบนี้นะครับผลิตน้ำให้บริการชุมชนนะครับในโซนของซอยประยูนซอยสระอ่องซอยวังปืนนะครับรวมประมาณสี่สิบหลังคาเรือนครับ
ในตอนนี้ ถังบาดาลตรงนี้ประสบปัญหาคือน้ำไม่เพียงพอ เราจึงนำน้ำบาดาลหลังศาลาประชาคมหมู่ที่หนึ่งดันมาช่วยชั่วคราว
เอ่อไม่งั้นนะฮะก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับผมอยากให้อัดนะครับดันน้ำนะครับ ตรง น้ำตกลอยช้างเผือกเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับเพราะว่า ตรงบริเวณเนี่ยดงยางเนี่ยตรงจุดที่หนึ่งของเราเนี่ยนะ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำใต้ดินเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับผมอยากให้ผลักดันน้ำตัวนั้นนะครับเสริมเข้ามาช่วยกับดงยางนะครับแล้วก็มาเสริมช่วยตัวนี้นะครับในเบื้องต้นก่อนนะครับในช่วงหน้าแล้งนะฮะและเรื่องของงบประมาณการเจาะบ่อเนี่ยผมได้นะฮะมีการปรึกษากับทางกรม ทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับเขตสองสุพรรณบุรีไปแล้วและคาดว่าน่าจะได้อยู่ในปีเจ็ดสิบนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวทางกรมทรัพย์เนี่ยเขาจะแจ้งมาแล้วเดี๋ยวผมประสานเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมีงบเหลือจ่ายหรืออะไรเงี้ยแล้วผมจะเร่งรัดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้แก้ปัญหาน้ำบริเวณโซนสามโซนนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับจุดที่สี่นะฮะอยู่บริเวณซอยเขาน้อยนะครับให้บริการประชาชนนะฮะ ตั้งแต่ซอยเขาน้อยไปจนถึงร้านเตชะ โภคภัณฑ์นะฮะประมาณหกสิบครัวเรือนครับ
อันนี้คือเดนตะกอน ที่อยู่ก้นถัง เพราะว่าน้ำขึ้นไปอ่ะมันจะหล่นตกตะกอนเออเดนตะกอนก้นถังออกครับผม
ปกติเรานานไหมกว่าจะเดินที
ก็ประมาณสองอาทิตย์ ก็จะจะเดนครั้งหนึ่ง ก็เพราะว่าบ่อเนี่ยคือน้ำสะอาดสะอาดมากเลยนอกจากถ้ามีเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านว่าน้ำขุ่นหรืออะไรเนี่ยเราก็จะเข้าเดนถี่ขึ้น
อืม
จากอาทิตย์ละครั้งประมาณ
ครับ ทุกต้นเดือนนะครับวันที่หนึ่งถึงห้านะครับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับจะเดินจดมิเตอร์น้ำนะครับแล้วนำมาจัดทำบิลนะในวันที่หกถึงเจ็ดนะครับ โดยเราจะคิดค่าน้ำนะครับ ยูนิตละห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ หากทุกคนนะครับพบปัญหาเช่นท่อรั่วน้ำไม่ไหลหรือปัญหาอื่นๆนะครับสามารถแจ้งให้เรารู้ได้หลายช่องทางเลยนะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ สาม สี่นะครับหก แปด ห้า ศูนย์ สาม แปดครับ Facebook ไลน์ Official TikTok เทศบาลตำบลสหกรณ์นิคมนะครับ หรือจะใช้ระบบท้องถิ่นดิจิตอล ที่สามารถยื่นเรื่องผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะแล้วยังสามารถติดตามสถานะเรื่องร้องทุกข์ได้ด้วยนะครับ นี่คือกระบวนการทั้งหมดของระบบประปา เทศบาลตำบลสหกรณ์นิคมครับ จากต้นทางที่แหล่งน้ำดิบจนถึงปลายทางที่บ้านของท่าน ขอบคุณที่ติดตามนะครับนัดพบนายกกอล์ฟกับผม นายเฉลิมชัยจันแปงแล้วพบกันใหม่นะครับในตอนหน้าสวัสดีครับ
นัดพบนายกกอล์ฟ
Vlog.